ขอกราบสวัสดีทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับนะฮะเข้าสู่หมู่บ้านด่านเกวียนของเราเองเย้ โอเค อันดับต่อไปนี่ที่อยู่ข้างหลังผมคือ แจกันขนาดใหญ่เลยเดี๋ยวผมกลับกล้องให้ดูสักครู่หนึ่งนะฮะ เป็นแจกันขนาดใหญ่ที่อยู่ ใกล้กับถนนใหญ่ หมายเลขอะไรไม่รู้นะฮะถนนใหญ่แต่เป็นถนนที่ตัดผ่านระหว่างเมืองเมืองจะอยู่ด้านขวามือถ้าเกิดเราอยากเข้าเมืองตัวเมืองนครราชสีมาควรจะเข้าไปทางขวาแต่ถ้าเกิดไปอยากไปอำเภอโชคชัยนี่จ้าเลี้ยวซ้ายเลย โอเค วันนี้เดี๋ยวผมจะพาทุกท่านนะฮะมาชมด่านเกวียนในยุคนี้นะฮะว่าด่านเกวียนนั้นเปลี่ยนแปลงไปยังไงบ้างมีอะไรบ้างในด่านเกวียนแบบคร่าวๆเพื่อให้ทุกท่านนะครับ ได้ เที่ยวในช่วงโควิด ยิ่งตอนนี้ยิ่งโควิดยิ่งหนักเลยทุกคนต้องอยู่แต่บ้าน ผมเห็นไหมขนาดใส่แมสนะอยู่คนเดียวต้องใส่แมสนะครับ อยู่คนเดียวใส่แมส โอเคอันนี้จะเป็นป้ายด้านหน้านะฮะถ้าเกิดมาทางถนนใหญ่เราจะเห็นเลย เห็นไหมฮะ ตัวโตๆเลย เห็นได้ง่ายมาก โอเคข้างหลังผมนี่จะเป็นถนนใหญ่มีรถเข้าออกนะครับ ยังมีรถเข้าออกอยู่ยังไงนะครับทุกท่านนะที่อยู่ที่บ้านนะครับผมกรุณาสวมใส่แมสนะครับไม่ว่าจะไปไหนคนเดียวหรือไปนอกสถานที่นะครับ โอเควันนี้ผมมากับรถคู่ใจ เว็บสีแดง จะพาทุกท่านนะฮะขับรถชมด่านเกวียนสักครั้งหนึ่ง แต่เป็นการชม ด่านเกวียนในแบบ พูดเรียกอะไรดี ในแบบ คร่าวๆไม่ได้เจาะลึกว่าด่านเกวียนมีสินค้าอะไรบ้างตอนนี้เดี๋ยวจะทำเป็น EP แยกนะครับผมถ้าเกิดใครนะฮะ ที่ ชอบนะครับคลิปของผมโปรดไลค์นะฮะโปรด Subscribe นะฮะและแชร์ให้ด้วย <laughs> ถ้าเกิดใครดูใน Facebook นะ ขอฝากด้วยนะครับ เอาล่ะโอเค ท่านจะเห็นถนนด้านหลังนะครับผมถ้าเกิดถัดมาจากแจกันท่านจะเห็นถนนด้านหลังผมเห็นไหมตรงนู้น จะเป็น ร้านค้าต่างๆนะครับผมที่เขาขายเครื่องปั้นดินเผาของตกแต่งอยู่นอกบ้าน เดี๋ยวผมจะพาทุกท่านไปดูโดยการขับเวฟไปแต่วันนี้อาจจะเสียงดังนิดนึงต้องขอประทานอภัยนะฮะในเสียงที่สิ่งที่รบกวนเสียงลมเสียงอะไรอย่างนี้ ต้องขออนุญาตจริงๆว่าผมไม่มีไมค์ดีๆอันนี้เป็นไมค์จากโทรศัพท์นะฮะ โอเคครับเดี๋ยวผมจะพาทุกท่านนะฮะไปชมด่านเกวียนในแบบ ของผมเองขับรถ พาชมเลยง่ายสุดถ้าเกิดเดินนี่คงจะปวดขา แต่ถ้าเกิดทุกท่านไม่ได้ยินเสียงผมนี่ก็ไม่เป็นไรเพราะว่าผมขับรถมอเตอร์ไซค์อยู่ ตอนนี้ก็20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะฮะชิวๆไป เรามาด้านซ้ายมือก่อนเลย ขับเข้ามานิดนึงจะเห็นแกะนะฮะตัวใหญ่ๆเลยอยู่ตรงนี้ถ้าเกิดผมยืนเทียบก็ประมาณสัก160เซน160เซนติเมตรโอเคอันนี้ขับช้าๆนะฮะให้ทุกท่านดูของข้างทางที่ด่านเกวียนมี อันนี้เป็นพวกดินเผาต่างๆนะครับ ร้านขายของซะส่วนใหญ่ แล้วจะมีลานนะฮะ เข้าไปในซ้ายมือตรงนี้ก็จะมีลานอีก มีลานเขาเรียกอะไรงานลานขายของเป็นของพวกแม่ค้าคนกลางนะครับผมที่เป็นตัวแทนจำหน่ายต่างๆนี่แหละรับมาจากโรงงานต่างๆงานของด่านเกวียนเราไม่ได้จำกัดว่าเป็นงานดินอย่างเดียวนะฮะ จะมีงานปูน อย่างที่ทุกท่านเห็นนะผมขับช้าๆแล้วจะเป็นงานปูนซะส่วนใหญ่ก็มีร้านที่เน้นขายปูนร้านที่เน้นขายของทำสี สีสันสดใสนะฮะ มีหลายอย่างเลยที่ด่านเกวียนเดี๋ยววันหลังเดี๋ยว EP หลังเดี๋ยวผมจะพามา แบบมาเจาะแบบลึกๆเลย ว่าแต่ละร้านนั้นเป็นยังไงบ้าง โอเคเดี๋ยวผมจอดแป๊บหนึ่ง ตรงด้านขวานี้จะเป็นลานอีกลานหนึ่งคือด้านขวาและด้านซ้ายที่ผมขับมาเนี่ยมีหมดเลยนะครับที่ มีร้านค้าขายพวกสินค้าต่างๆหินทรายเอ่ยเครื่องปั้นเอ่ย สินค้าจากปูนเอ่ยอย่างเงี้ยครับใครกำลังหาหรือใครกำลังหาของแต่งบ้านภายในหรือภายนอกผมแนะนำเลยมาด่านเกวียนแต่ถ้าเกิดไม่สะดวกมาว่าตอนนี้มันช่วงโควิด สามารถมาบอกผมได้เดี๋ยวผมจะติดต่อให้อันนี้ถ้าเกิดเป็นรถของสังเกตเห็นรถไหมครับอันนี้จะเป็นการจอดซื้อแบบข้างทางอย่างที่เราเคยเห็นกันบ่อยๆผมจะแพนกล้องไปเรื่อยๆโอเคถ้าเกิดมีความผิดพลาดอะไรก็ขออภัยด้วยนะฮะมือใหม่ อันนี้จะเป็นพวกร้านค้าจำหน่ายวัสดุต่างๆส่วนซ้ายมือนี้เป็นผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับปูนซะส่วนใหญ่เนี่ยใครชอบแนว loft อยากแต่งบ้านแนวนี้ควรมาครับพญานาคยังมีเลย พญานาคมีอีกเอาอะไรอีกเอานี่แค่ฝั่งซ้ายนะเนี่ยมีผมยังไม่ได้ถ่ายฝั่งขวาเลย ฝั่งขวาที่เราสังเกตเห็นก็คือกวางจะอยู่ตรงนี้ อันนี้ราคาเดี๋ยวผมมาสอบถามที่หลัง ทั้งขวาทั้งซ้ายนะครับผมของด่านเกวียนนั้นมีสินค้าวางอยู่มากมายและส่วนใหญ่เป็นสินค้าที่ผลิตภายในหมู่บ้านนะฮะ ตอนนี้นะฮะโควิดเศรษฐกิจจะซบเซาลงนิดนึง สำหรับท่านใดนะอยู่บ้านผมเชื่อว่าบ้านท่านนะเราอยู่กันไม่บ่อยอยู่กันทุกวันนะอย่างเหมือนโควิดรอบแรกนี่ผมนอนจนตูดเปื่อยเลยที่บ้าน จะบอกว่าตอนช่วงโควิดรอบแรกนี่ของที่ด่านเกวียนขายดีมากนะว่าทุกคนอยากแต่งบ้านอันนี้กระถางบอนไซ อันนี้เป็นพวกงานดำที่เดี๋ยวผมมาถ่ายเจาะทีละร้านก็ได้ เรามีหลายสินค้าหลายแบบครับที่ทุกท่านอยาก จะรับชม ที่ท่านอยากดู Say hi Say hi โอเคอันนี้เป็นทางเข้าบ้านผมเอง อันนี้จะเป็นการพาชมแบบคร่าวๆนะครับเดี๋ยววันหลังเราจะพาไปดูน้ำมูลไปดูวัด ต่างๆอันนี้บ้านผม อันนี้ไม่เกี่ยว เป็นที่ว่างไว้อันนี้บ้านยังรกอยู่ช่วงนี้ดอกคูณมันตกเยอะ อันนี้ส่วนมากถ้าเกิดเป็นซอยนี้นะจะชื่อซอยสิงห์ทะเลจริงๆไม่ใช่ซอยสิงห์ทะเลหรอกแต่สิงห์ทะเลตระกูลสิงห์ของผมอยู่เยอะสิงห์ตระกูลสิงห์ทะเลอยู่เยอะ แล้วตระกูลสิงห์ทะเลเป็นตระกูลช่างปั้นนะครับผมมีช่างปั้นที่โดดเด่นหลายรุ่นเลย แต่ละคนจะมีดีกรีความ เก่งในแต่ละด้านของตนเอง ไงพี่ <laughs> อันนี้เป็นบ้านผู้ใหญ่บ้านนะครับผมอันนี้เป็น ของลุงเมียนลุงเมียนก็เป็นญาติเหมือนกัน ไอ้แข็งเซฮายหน่อยลง YouTube <laughs> อันนี้เป็นสทนะฮะ อันนี้บ้านผู้ใหญ่เมียนจะทำเกี่ยวกับนกคู่ซะส่วนใหญ่ผู้ใหญ่ดีครับ อ๋อต้องขออนุญาตนิดนึงพอดีผมจับ gimbal นะครับ gimbal เป็นไม้กันสั่นกำลังหัดใช้งานมาอยู่อาจจะมีภาพหลุดไปนิดนึงต้องขออภัยด้วย อันนี้เป็นของอาเหมออาเหมอก็เป็นอาเหมือนกันเป็นตระกูลสิงห์ทะเลเหมือนกันเอาแหละผมว่าหลายคนคงจะเริ่มเบื่อแล้ว อันนี้จะเป็นคล้ายๆแลนด์มาร์คจะเป็นเตาหลอมใจที่ จะบอกว่าไงดีเป็นสถาปัตยกรรมอย่างหนึ่งแล้วกัน ก็มีความสวยงาม อันนี้เป็น แลนด์มาร์ค จุดถ่ายรูปอีกหนึ่งจุด <sighs> ตรงไปข้างหน้าเนี่ยจะมีตรงไปข้างหน้าตรงนี้จะมีรถดับเพลิงแล้วซึ่งเริ่มไม่ค่อยเกี่ยวกับเครื่องปั้นดินเผาแล้ว เดี๋ยวผมขับกลับ เราดูอีกรอบหนึ่ง ด้านซ้ายและด้านขวาอันนี้ด้านขวานี่จะเป็นโรงงานผลิตเครื่องปั้นเลยเนี่ยเขาจะปั้นเลยในนี้ จะปั้นในนี้ เฮ้ยเขาเผาเตาพอดีหรือเปล่าเนี่ยเดี๋ยวผมจะขอเข้าไปถ่ายภาพได้ไหม น่าจะเตรียมเผาเตา อ้าวสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับเผาเตาไหมครับวันนี้ อันนี้กู้ไปนะครับอูดไว้ อ๋อผมขอถ่ายได้ไหมครับ อ๋อขอบคุณครับ อันนี้จะเป็นเกวียนนะที่ของอาจารย์เองของอาจารย์ชัยวางไว้มันยังไม่ได้เอากลับ ส่วนพวกนี้จะเป็นฟืนที่ รอมาเผา เพื่อทำเป็นเชื้อเพลิงนะฮะในการเผา โอเคนี่คือเตาเผา อย่างมากเตาเผาก็คือมีเตาเผาเนี่ยมีส่วนประกอบหลักๆก็คือหนึ่งคือปล่อง หรือรูของการใส่ของเข้าไปนี่ผมจะให้ดู อันนี้คือปล่องไฟ เขาเรียกอะไรนะปากปล่องอะไรแล้วเนี่ยปากปล่องหน้าจะอยู่ข้างหลังตรงนู้น ปากปล่องหน้าจะอยู่ข้างหลังตรงนู้นเดี๋ยวผมให้ดูอันนี้เป็นช่องที่ไว้เสียบไฟผมไม่แน่ใจว่าเขาเรียกอะไรกันลืม เวลาโหลดงานเข้าไปด้านในเตาก็คือเอาคนนี่แหละเข้าไปตรงนี้ เพื่อเข้าไปเรียง จัดวางสินค้าต่างๆเช่นพวกนี้ เขาก็จะวางเรียงอย่างนี้เลย วางเรียงเพื่อ เขาเรียกอะไรนะจัดให้พื้นที่ให้มันคุ้มที่สุดในการเผาว่าในการเผาแต่ละครั้งเนี่ยในการเผาฟืนแต่ละครั้งจะใช้งบประมาณประมาณสัก 20,000 บาทถึง 30,000 อันนี้ไม่รวมค่าช่างปั้นนะครับกับไม่รวมค่าดินอันนี้คือค่าฟืนล้วนๆเลย เป็นค่าฟืนล้วนๆอันนี้เขาเรียกปล่องไฟก็คือ ไฟ เขาจะเสียบไฟสายไฟตรงนี้ ความร้อนก็จะวิ่งเข้ามาเรื่อยๆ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 จนออกตรงนี้ โอเคมันประมาณนี้หลักการคือประมาณนี้ ส่วนเวลาในการใช้เผานะครับมันจะอยู่ประมาณ3วัน 3วันก็จะมีเขาจะค่อยๆไล่ระดับไฟครับคล้ายๆการเพิ่มระดับการเพิ่มอุณหภูมิของไมโครเวฟ ค่อยๆเพิ่มไปทีละนิดทีละนิดทีละนิด จาก100องศาไป200องศา300องศาไปจนถึงเรื่อยๆจนกว่าจะ1,100 1,200องศาประมาณนี้ครับ เพื่อให้เป็นการใช้ความร้อนในการอบดินให้ดินมันแข็งแกร่ง ส่วนสีส้มๆอย่างเงี้ยครับเขาเรียกว่าเป็นการเผาบิสกิตก็ประมาณเผาประมาณสัก700องศาถึงประมาณ900องศาประมาณนั้น แต่ถ้าเกิดเผาสูงขึ้นไปแล้วมันจะกลายเป็นสีอื่นเป็นสีดำๆที่ทุกท่านเห็นในคลิปเดี๋ยวผมจะตัดภาพขึ้นมาให้ดูอีกรอบหนึ่ง ตอนนี้เป็นเวลาประมาณ5 โมง 6 โมงเย็นนะฮะมันจะร้อนๆนิดนึงมันจะแสงมันจะ น้อยหน่อย ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ นี้ถ้าเกิดใครมีดราม่าเรื่องการเผาไม้ทำลายป่านี่ผมต้องขอนิดนึงนะว่าอันนี้มันเป็นภูมิปัญญาชาวบ้าน ว่าเขาใช้วิธีนี้มานานแล้ว แล้วถ้าเกิดจะเปลี่ยนไปวิธีการใช้เผาแก๊สเนี่ยมันแพงมาก การใช้เผาแก๊สเตาแก๊สเตาหนึ่งเกือบ200,000 กว่าบาท 300,000 กว่าบาท เตายันล้านยังมีนะฮะ โอเคตอนนี้เดี๋ยวผมกลับบ้านก่อน เราถ่ายดูตอนกลับอีกรอบนึง ตรงนี้เป็นต้นคูณนะครับช่วงนี้จะเป็นช่วงเดือนเมษา เป็นช่วงของเดือนเมษาต้นคูณก็จะเยอะหน่อย ต้นคูณจะออกดอกสวยงาม ร่มรื่นเลยฮะซอยนี้เมื่อก่อนนี้เคยจัดเป็นถนนคนเดินนะครับแต่ช่วงนี้เหมือนแบบจะเงียบไปว่าคนไม่ท่องเที่ยว แล้วประสบปัญหากับช่วงโควิดพอดี <laughs> มีการยิ้มเล็กน้อยจากท่านสทนะหรือยายแข็ง ญาติกันเอง อันนี้เป็นของตาแมนนะฮะตาแมนจะเป็น งานแนวใหญ่โอ่งใหญ่ๆอย่างเงี้ยโอ่งใหญ่เลย ท่านดูเห็นไหม นกยูงเอ่ยพระพิฆเนศอะไรพวกเนี้ยโอ่งใหญ่ๆน้ำล้นใหญ่ๆอย่างเงี้ย ส่วนบ้านผมยังไม่มีอะไรนะ <laughs> ตอนนี้ เรายังถ่ายรีวิวของคนอื่นว่าของผมยังเรียนอยู่ตอนนี้ โอเค เรามาดูงานที่บ้านเรา อันนี้เป็น ศาลพระภูมิ ส่วนนี้เป็นโอ่ง เป็นเขาเรียกอะไรนะโอ่งเผาบิสกิตอะเอาไว้ใส่น้ำแต่นี่มันชำรุดนิดนึงเลยเอามาเป็นของตกแต่งหน้าบ้าน ก็สวยงามครับ ใครสนใจนะ <laughs> ขายถูกนะครับผมว่างานมันแตก เอาไปวางอะแต่วางได้ อันนี้เป็นงานพวกประติมากรรม เป็นของอา เขาปั้นไว้ โอเคเราพูดมาถึงเมื่อกี้นี้ ที่ผมบอกว่าเผาสูง ถ้าเกิดเผาสูงจริงๆ สีจากสีส้มๆแบบนี้ครับ จากสีส้มๆแบบนี้ จะกลายเป็นสีดำแบบนี้เลย สีเขียวๆที่ทุกท่านเห็นนี่คือเอฟเฟกต์ขี้เถ้านะฮะเป็นเอฟเฟกต์ที่ได้จากเตาฟืน แล้วเตาฟืนน่ะส่วนใหญ่คือในประเทศเราอ่ะเริ่ม ไม่มีแล้ว จะมีที่ด่านเกวียนผมรู้สึกว่าจะเป็นที่ด่านเกวียนนะครับ ที่ยังใช้เตาฟืนอยู่และใช้อยู่เยอะ แต่ละบ้านอ่ะมีการทำเครื่องปั้นดินเผาอยู่แล้ว แล้วทีนี้มา ก็หลายบ้านก็จะมีเตาเผา ซึ่งเราจะไม่เห็นหมู่บ้านที่ทำโอท็อปใหญ่ขนาดนี้นะฮะในประเทศหรือน้อยมากอะที่จะทำทั้งหมู่บ้าน ที่ผมเห็นนี่คือทั้งหมู่บ้านนะฮะ แต่ยังไม่หมดนะครับ ที่ผมพาไปนี่คือคร่าวๆ เดี๋ยววันหลังเดี๋ยวผมพาไปเจอกับตำนานช่างปั้น ของด่านเกวียนในยุครุ่งเรืองเลย เหนื่อย โอเค วันนี้ก็ จะขอปิดคลิปนิดนึง ปิดคลิปแต่เพียงเท่านี้นะฮะ เหนื่อย ใช้ energy เยอะมากวันนี้ ขับถ่ายเหนื่อย ขับไปด้วยถ่ายไปด้วย ถ่ายเหมือนถ่ายภาพนะ ไม่ใช่ถ่ายขี้ โอเคฮะ วันนี้ผมเสร็จภารกิจแล้ว ก็ขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับผมที่เข้ามารับชม ติชมยังไงบอกกันได้ เพราะว่า เป็นมือใหม่เหมือนกัน inbox ใหม่ แต่จะพยายามทำบล็อกที่เกี่ยวกับเครื่องปั้นดินเผา มาให้ทุกท่านดูนะฮะ โอเค ขอกราบสวัสดีครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ บ๊ายบาย